นานา น่ารู้ วันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันหนึ่ง ทั่วโลกต้องเจอกับโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายที่สุดในรอบทศวรรษ เมื่อมีเครื่องบินพุ่งเข้าชนตึกเวิลด์เทรดของนิวยอร์กถึงสองลำ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บกว่า สามพัน ราย และผู้ที่ถูกหมายหัวว่าคือตัวการแห่งโศกนาฏกรรมนี้ คือนายอุสมะบินลาเดน อดีตผู้ก่อการร้ายอันดับหนึ่งของโลกนั่นเอง จากเหตุวินาศกรรมนายวันวัน ทำให้สหรัฐต้องการตัวบินลาดินมากที่สุด แต่กลุ่มตาลิบันกลับดื้อดึงไม่ยอมส่งตัวบินลาดินมาดำเนินคดีแต่อย่างใด ทำให้สหรัฐได้เปิดฉากสงครามในอัฟกานิสถานเพื่อตามล่าบินลาดิน จนทำให้กลุ่มตาลิบันล่มสลาย ส่วนบินลาดินก็หายเข้ากลีบเมฆไปในที่สุด สหรัฐยังคงไม่ลดละและตามสืบหาเบาะแสของบินลาดินอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งวันที่ สอง พฤษภาคม ปี สองพันสิบเอ็ด วาระสุดท้ายของบินลาดินก็มาถึง และนี่คือเรื่องราวของปฏิบัติการ Neptune Spear ภารกิจสังหารบินลาดิน เรื่องราวที่จะได้ฟังต่อจากนี้คือบันทึกภารกิจหอกแห่งเนปจูน ที่เขียนโดยมาร์ค โอเว่น ซึ่งเป็นนามปากกาของหนึ่งในซีลทีม ซิกซ์ ที่บุกเข้าสังหารบินลาดินในคืนนั้น การตัดสินใจอนุมัติแผนสังหารบินลาดินของโอบามาในค่ำคืนที่ไร้แสงจันทร์ของเดือนพฤษภาคมมีความสำคัญมากขึ้น โดยเห็นได้จากการบรรยายสรุปแผนแก่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐ อย่างไรก็ตาม ทางการสหรัฐมีความกังวลใจว่าหากแผนการดังกล่าวรั่วไหลไปยังสื่อมวลชน จะส่งผลให้บินลาดินหนีหายไปได้อีกเป็นสิบปี ตั้งแต่เหตุการณ์ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันหนึ่ง ที่ผ่านมา มีการปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายของหน่วยรบพิเศษสหรัฐในดินแดนปากีสถานอย่างน้อย สี่ ครั้ง แต่ในครั้งที่จะเกิดขึ้นนี้ พื้นที่ปฏิบัติการอยู่ลึกเข้าไปในดินแดนปากีสถานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร นับว่าเป็นภารกิจที่ไม่คล้ายกับการปฏิบัติการครั้งใดๆที่ผ่านมา หน่วยปฏิบัติการที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจนี้ คือหน่วยซีลทีม หก ซึ่งเพิ่งเดินทางกลับมาจากปฏิบัติหน้าที่ในอัฟกานิสถาน โดยมีหน้าที่ตามล่าบินลาดินในพื้นที่ภาคตะวันออกของอัฟกานิสถานมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง อากาศยานปีกหมุนจำนวน ห้า ลำ ได้ยกตัวบินออกจากเมืองจาลาลาบัด อัฟกานิสถาน โดยประกอบด้วยเฮลิคอปเตอร์ลำเลียง ขนาดเท่ากับรถโรงเรียน หรือชีนุก จำนวน สาม ลำ ซึ่งทำหน้าที่บรรทุกกำลังจากหน่วยซีลจำนวน ยี่สิบสี่ คน ที่ใช้แก้ปัญหาหากหน่วยปฏิบัติการหลักไม่สามารถดำเนินการต่อได้ ชีนุกทั้งสามลำ ได้แยกตัวลงจอดในทะเลปากีสถาน ห่างจากแหล่งกบดานของบินลาดิน ในเมืองแอบโบทาบัด ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร สำหรับเฮลิคอปเตอร์อีกสองลำ เป็นเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ Black Hawk บรรทุกทีมสังหารจากหน่วยซีล ยี่สิบสาม คน พร้อมล่ามและสุนัขสะกดรอย ชื่อไคโร โดยภารกิจการเจาะเข้าไปยังเป้าหมาย มอบให้ทีมซีลจำนวน สิบเก้า คน และภารกิจค้นหาและสังหารบินลาเดน เป็นหน่วยซีลที่เหลืออีก สาม คน Black Hawk ที่บรรทุกหน่วยโจมตี เป็นฮอที่ได้รับการปรับแต่งระบบพรางตัวเป็นพิเศษ เพื่อลดเสียงจากเครื่องยนต์และใบพัดท้าย รวมทั้งลดการตรวจจับด้วยเรดาร์จากปากีสถาน การเพิ่มน้ำหนักของเทคโนโลยีพรางตัวหรือ stealth ทำให้การคำนวณน้ำหนักบรรทุกในการจู่โจมต้องละเอียดมาจนถึงระดับน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม สำหรับปัจจัยของสภาพภูมิอากาศที่ส่งผลต่อการปฏิบัติในคืนนั้น คืออุณหภูมิสูงกว่าที่มีการพยากรณ์ไว้ ตามแผนการที่กำหนด Black Hawk จะส่งหน่วยซีลด้วยการโรยตัวและบินออกจากพื้นที่โดยใช้เวลารวม สอง นาที และคาดหวังว่าพลเรือนในพื้นที่ที่อาจจะได้ยินเสียงจะคิดว่าเป็นอากาศยานของปากีสถาน Black Hawk เครื่องที่หนึ่งจะบินลอยตัวอยู่เหนือพื้นที่บริเวณสนามหญ้า ภายในรั้วหน้าอาคารเป้าหมาย และหน่วยซีลจะโรยตัวลงบนสนามหญ้า Black Hawk ตัวที่สองจะบินลอยตัวอยู่เหนืออาคาร และปล่อยหน่วยซีลลงบนหลังคาส่วนหนึ่ง และจะนำอีกส่วนหนึ่งไปลงด้านนอกพื้นที่เป้าหมาย พร้อมกับล่ามและสุนัขสะกดรอย เพื่อทำหน้าที่ขัดขวางและติดตามบุคคลภายในอาคารที่พยายามจะหลบหนีออกจากพื้นที่ และแจ้งเตือนหน่วยซีลที่อยู่ในอาคาร หากปากีสถานรู้ตัว และส่งกำลังติดอาวุธเข้ามาปิดล้อมอาคาร ในกรณีที่เกิดสถานการณ์กองกำลังปากีสถานรู้ตัวและปิดล้อมพื้นที่ระหว่างที่ภารกิจยังไม่สำเร็จ แผนเผชิญเหตุได้กำหนดให้หน่วยซีลทั้งหมดหลบเข้าไปในอาคาร หลีกเลี่ยงการปะทะกับกองกำลังปากีสถาน และเวลาเดียวกันในระดับสูง หน่วยงานสหรัฐจากวอชิงตันจะใช้การเจรจาต่อรองเพื่อหาทางออกให้แก่หน่วยซีลที่อยู่ในอาคาร หน่วยซีลสองหน่วยที่ปฏิบัติในพื้นที่เป้าหมายจะเคลื่อนที่รุกไปข้างหน้า โจมตีอย่างประสานสอดคล้องกันจากด้านบนลงล่าง และจากด้านล่างขึ้นบนอาคาร โดยอาวุธที่ซีลใช้เป็นอาวุธเก็บเสียง เพื่อเป็นหลักประกันการจู่โจมต่อเป้าหมาย ขั้นตอนการปฏิบัติตามแผนทั้งหมดจะสั้นนับเป็นนาที ซึ่งหน่วยซีลทีมหกได้ทำการฝึกซ้อมในสถานการณ์จำลองมาแล้วหลายครั้ง แต่การปฏิบัติจริงมิได้เป็นไปตามแผนที่กำหนด เนื่องจากอุณหภูมิสูงและอากาศที่เบาบาง ทำให้แบล็คฮอคลำแรกที่พยายามบินลอยตัวอยู่เหนือพื้นที่เป้าหมาย เกิดการแกว่งและกระชาก นักบินควบคุมไม่ได้ ทำให้นักบินต้องนำเครื่องร่อนลงแตะพื้นอย่างแรก ทำให้ส่วนหางและใบพัดหลังกระแทกเข้ากับผนังกำแพงสูง สี่ เมตร ของพื้นที่รอบอาคาร นักบินจำต้องบังคับให้ส่วนจมูกของเครื่องกดลงกับพื้นดิน เพื่อไม่ให้ลำตัวพลิกคว่ำ และหน่วยซีลต้องตะเกียกตะกายออกมาจากเครื่อง และมุ่งไปที่สนามหญ้า เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไป ทำให้นักบินแบล็คฮอคอีกลำหนึ่ง ไม่พยายามที่จะบินลอยทรงตัว แต่ได้จอดลงกับพื้น และปล่อยหน่วยซีลที่เหลือ ออกจากเครื่องบริเวณด้านนอกกำแพง ซึ่งทำให้ต้องสูญเสียการจู่โจมไป ในสถานการณ์ที่ผันแปรไปจนเกือบทำให้ภารกิจล้มเหลว แต่หน่วยซีลซึ่งได้รับการฝึกฝนในสถานการณ์มาทุกรูปแบบ จึงไม่ได้ยกเลิกภารกิจ โดยยังคงดำรงความมุ่งหมายเดิมไว้ โดยได้เริ่มจุดระเบิด เปิดเส้นทางทะลุผ่านกำแพง และประตูไปยังบ้านสามชั้น โดยเริ่มจากชั้นล่างสุด หน่วยซีลทีมหกยังเคลื่อนที่ทะลุทะลวงไปข้างหน้า โดยจุดระเบิดทำลายสิ่งกีดขวางที่ปิดกั้นเส้นทางเคลื่อนที่ การรื้อถอนสิ่งของที่ขวางบันได ยิงต่อสู้และสังหารชายที่ขัดขวางการเคลื่อนที่ โดยหน่วยซีลได้สังหารผู้ชายสามคนกับหญิงหนึ่งคน เพื่อให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ สำหรับคนในบ้านที่เหลือ หน่วยซีลได้ใช้อุปกรณ์ผูกมัดรัดเด็กๆไว้ทุกชั้น รวมถึงบริเวณทางเดินหน้าห้องที่บินลาดินพักอยู่ ในขณะที่หน่วยซีลสามคนที่รับหน้าที่ค้นหาบินลาดินขึ้นมาถึงบันไดชั้นสูงสุดชั้นสามของอาคาร พวกเขาพบเห็นชายร่างสูงยืนอยู่ที่ปลายทางของห้องโถง และจำได้ทันทีว่านั่นคือบินลาดิน และบินลาดินก็เห็นพวกเขาเช่นกัน อาศัยความมืดสลัวยามค่ำคืน บินลาดินได้โดดหลบเข้าไปในห้อง หน่วยซีลคาดว่าบินลาดินหลบเข้าไปในห้องเพื่อหยิบอาวุธ ทั้งสามคนจึงไล่ตามบินลาดินเข้าไปอย่างกระชั้นชิด ภายในห้องเมื่อเข้าไปพบว่ามีผู้หญิงอีกสองคนยืนขวางกั้นกลางระหว่างบินลาดินเอาไว้ และพยายามป้องกันเขาไว้ หน่วยซีลคนแรกเข้าไปคว้าตัวผู้หญิงและผลักออกไปนอกทาง แม้จะเกรงว่าผู้หญิงที่ยืนกั้นกลางนั้นอาจสวมเสื้อผูกระเบิดไว้ก็เป็นได้ เมื่อหมดสิ่งกีดขวางแล้ว หน่วยซีลอีกสองคนที่อยู่ด้านหลัง ก็เปิดฉากยิงบินลาดินทันที กระสุนนัดแรกเจาะเข้าที่หน้าอก และนัดที่สองเข้าที่ตาด้านซ้าย ทะลุออกด้านหลังของศีรษะ ทุกสิ่งทุกอย่างได้สิ้นสุดลงในเสี้ยววินาที การรายงานด้วยคำเรียกขาน เจเรนิโม ข้าศึกถูกสังหาร ได้ถูกส่งกลับจากปากีสถาน ด้วยระบบถ่ายทอดผ่านดาวเทียม ไปยังอีกฟากหนึ่งของมุมโลก ณ ห้องสถานการณ์ ทำเนียบขาว กรุงวอชิงตัน สหรัฐในทันที ในเวลาเดียวกัน หน่วยซีลที่เหลือได้ถ่ายรูปศพที่ถูกสังหารเพื่อใช้ในการพิสูจน์ และตรวจค้นสถานที่โดยตรวจยึดอาวุธ ปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด และปืนพกมาคารอฟที่ผลิตในรัสเซียวางอยู่บนชั้นวางของข้างประตูทางเข้าห้องของบินลาดิน ซึ่งเขาไม่มีโอกาสได้ใช้มัน อาวุธที่ตรวจพบข้างนอกยังมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และเอกสารอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งได้ถูกนำกลับมาด้วยเพื่อทำการบันทึกและตรวจสอบเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไป การปฏิบัติการตั้งแต่หน่วยซีลลงแตะพื้นจนถึงได้สังหารบินลาดินได้ใช้เวลาทั้งหมด สิบห้า นาที และอีก ยี่สิบสาม นาทีต่อมาเป็นเวลาที่ใช้ในการระเบิดทำลายแบล็คฮอคที่ตกชำรุด หลังจากต้อนผู้หญิง เก้า คนและเด็ก สิบแปด คนออกไปให้พ้นรัศมีแรงระเบิด จากนั้นชีนุกหนึ่งลำที่จอดคอยห่างออกไปจากเป้าหมาย ห้าสิบ กิโลเมตร ได้บินเข้ามารับร่างไร้วิญญาณของบินลาดิน และหน่วยซีลจากแบล็คฮอคที่ตกรวมถึงอาวุธ เอกสาร และสิ่งของต่างๆ ที่ยึดมาได้จากอาคาร เฮลิคอปเตอร์ที่เหลือทั้งหมดได้บินกลับไปยังฐานบินบาแกรม ในอัฟกานิสถาน สำหรับร่างของบินลาดินถูกนำส่งไปยังเรือรบสหรัฐที่ลอยลำอยู่ในทะเลเพื่อการนำศพของบินลาดินทิ้งลงในทะเล ซึ่งเป็นจุดที่ไม่เปิดเผย อันจะเป็นการป้องกันมิให้มีการสร้างศาลหรือสัญลักษณ์ให้ระลึกถึงบินลาดินขึ้นมาอีก เมื่อ Operation Neptune Spear ได้สิ้นสุดลงแล้วอย่างสมบูรณ์ ในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ต่อไป หน่วยซีลทีม หก ที่สังหารบินลาดินจะกลับสู่สนามฝึกใหม่ เพื่อทบทวนและปรับสภาพให้เหมาะสมกับภารกิจที่จะได้รับมอบหมายภายใน สองถึงสาม เดือน จะเป็นวงรอบของพวกเขาที่เดินทางข้ามซีกโลกอีกครั้ง เพื่อไปปฏิบัติภารกิจอันท้าทายและยากจะคาดเดาได้ต่อไป เรื่องราวการสังหารบินลาดินนี้ถูกดัดแปลงมาเป็นภาพยนตร์เรื่อง Zero Dark Thirty ยุทธการถล่มบินลาดินที่ออกฉายในปี สองพันสิบสอง โดยจะเป็นเรื่องราวที่เล่าผ่านตัวละคร ซี ไอ เอ ที่ชื่อว่ามายา ผู้คอยสืบเสาะหาแหล่งกบดานของบินลาดินนั่นเอง สุดท้ายแม้ว่าบินลาดินจะถูกกำจัด แต่ก็ไม่ได้ทำให้การก่อการร้ายสิ้นสุดตามไปด้วย แต่กลับทำให้เกิดความแค้นของเครือข่ายบินลาดิน จนอาจเป็นชนวนให้เกิดบินลาดินคนต่อไปก็เป็นได้
For God and country. Geronimo.
ในตอนต่อไปของนานาน่ารู้ พี่นานาจะพาทุกๆคนไปรู้จักกับตำนานยอดนักสู้ บรูซลีกันค่ะ
Be water, my friend.